ป่าผีสิง สายลมเย็นพัดผ่านใบหน้าของธีรพงศ์ขณะที่เขายืนมองดูพื้นที่ดินที่เพิ่งซื้อมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่ดินแปลงนี้ราคาถูกผิดปกติ ถูกจนคนในหมู่บ้านต่างแปลกใจ แต่สำหรับเขาที่เพิ่งตกงานจากบริษัทใหญ่ในกรุงเทพแล้ว การมีที่ดินเป็นของตัวเองในราคาประหยัด ถือเป็นโอกาสที่ดี พี่ธีรพงศ์ครับ ที่ดินแปลงนี้ติดกับป่าโบราณ น้องสุพล เจ้าของบ้านข้างเคียงเดินมาหา เสียงของเขาแหบแห้ง เหมือนคนที่เก็บความลับไว้นาน ผมอยากจะบอกให้คุณรู้ว่า ป่าแถวนี้มีประวัติ ธีรพงษ์หันมามอง ใบหน้าของสุพลดูเครียด ผมดำของเขาปลิวไปมาในสายลม ประวัติอะไรครับ น้อง ป่าผีสิงครับ สุพลพูดเบาๆ แล้วมองไปที่แนวป่าที่อยู่ห่างออกไปราวสองร้อยเมตร สมัยก่อนมีคนหายเข้าไปในป่านั้นบ่อยๆ บางคนกลับมาได้ แต่บางคนที่เข้าไปต้องจับไข้หัวโกรน ธีรพงษ์ยิ้มอย่างไม่เชื่อ น้องครับ ผมเป็นคนเมือง ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางเท่าไหร่ แต่ใจเย็นๆนะครับ คุณธีรพงษ์ สุพลจับแขนเขาเบาๆ ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆตอนกลางคืน อย่าไปสนใจ แล้วก็อย่าเข้าป่าตอนหลังเที่ยงคืน คืนแรกที่ธีรพงษ์มาอยู่ในกระท่อมเล็กๆที่เขาสร้างขึ้นชั่วคราว ทุกอย่างดูปกติดี เขานั่งดูทีวีเก่าๆที่ยืมมาจากน้องสุพล กินข้าวกล่องที่ซื้อจากร้านสะดวกซื้อ แล้วเตรียมตัวเข้านอน ตอนเที่ยงคืนครึ่ง เขาตื่นขึ้นมาจากเพราะมีเสียงแปลกๆ เสียงที่ฟังดูเหมือนเสียงร้องไห้ของผู้หญิง ลอยมาจากทิศทางป่า ธีรพงษ์ลุกขึ้นมาเดินไปที่หน้าต่าง เขาส่องดูออกไป แต่ด้วยความมืดมิด เขาไม่เห็นอะไรเลย คงจะเป็นลมหรือเสียงสัตว์ป่าหรอกมั้ง เขาพูดกับตัวเอง แล้วกลับไปนอน คืนต่อมาเสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นมาอีก แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะใกล้ขึ้น ธีรพงษ์ลุกขึ้นมาอีกครั้ง เขาเดินไปที่หน้าต่าง แล้วพยายามส่องดูออกไป ในความมืด เขาเห็นเงาสีขาวๆ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่างต้นไม้ที่ขอบป่า หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น แต่เขาก็ยังคิดว่าอาจจะเป็นแค่ผ้าขาวหรือถุงพลาสติกที่ลมพัดมา คืนที่สาม เสียงร้องไห้เปลี่ยนเป็นเสียงเรียกชื่อ รัฐ รัฐ เสียงนั้นเบาๆ แต่ชัดเจน ทำให้เขาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ครั้งนี้เขาไม่กล้าเดินไปดูที่หน้าต่าง เขานั่งบนเตียง หัวใจเต้นแรง เหงื่อออกเต็มตัว ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องจริง เขาพูดกับตัวเอง ต้องเป็นความฝัน แต่เมื่อเขาฟังอย่างตั้งใจ เสียงเรียกชื่อของเขายังคงดังอยู่ ใสและชัดเจน เหมือนมีคนยืนอยู่ข้างนอกกระท่อม รัฐ มาหาฉันสิ รัฐ เขาหยิบไฟฉายขึ้นมา เดินไปที่หน้าต่างอย่างระมัดระวัง เมื่อเขาส่องไฟฉายออกไป เขาเห็นเงาสีขาวยืนอยู่ที่ขอบป่า เงานั้นดูเหมือนผู้หญิงใส่ชุดขาว ผมยาวปล่อยลงมา รัฐ ฉันรอเธออยู่ในป่า มาหาฉันสิ ไฟฉายในมือของเขาสั่น เขาถอยห่างจากหน้าต่างแล้วปิดผ้าม่าน เช้าวันรุ่งขึ้น ธีรพงษ์เดินไปหาน้องสุพล เขาต้องการคำตอบ สุพลกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน เมื่อเห็นธีรพงษ์เดินมา ใบหน้าของน้องสุพลแสดงความเป็นห่วง พี่ธีรพงษ์หน้าตาไม่ค่อยดีเลยนะ นอนไม่หลับเหรอ น้องครับ ผมได้ยินเสียงแปลกๆ มาสามคืนแล้ว เสียงผู้หญิงร้องไห้ แล้วก็เรียกชื่อรัฐ ธีรพงษ์พูดด้วยเสียงเหนื่อย สุพลวางสายยางลง แล้วมองเขาด้วยสายตาเป็นห่วง ผมเคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอ อย่าไปสนใจเสียงแปลกๆ แต่เสียงนั้นเรียกชื่อรัฐโดยตรง น้องครับ แล้วเขาคือใครครับ สุพลนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วถอนหายใจ คุณธีรพงษ์ลุงจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง เมื่อยี่สิบปีก่อน มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งชื่อ นางนิพา เธอเป็นคนสวย แต่ดันไปตกหลุมรักผู้ชาย และเขาก็ไม่กลับมาหาเธออีก วันหนึ่ง เธอเดินเข้าป่าไป แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย แล้วมันเกี่ยวกับผมยังไงครับ หลังจากนั้นผู้ชายที่มาอยู่ในพื้นที่นี้ โดยเฉพาะคนที่มาอยู่คนเดียว จะได้ยินเสียงนางนิพาเรียก สุพลพูดเบาๆ บางคนทนไม่ไหว เดินตามเสียงเข้าป่าไป แล้วก็ร้องเสียงดังออกมาจากป่า จับไข้หัวโกน ธีรพงษ์รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา แล้วผมต้องทำยังไงดี อย่าฟังเสียงนั้น อย่าตอบ และที่สำคัญที่สุด อย่าเข้าป่าโดยเด็ดขาด และแล้วถึงคืนที่สี่ เสียงเรียกชื่อยิ่งดังขึ้น และยิ่งใกล้ขึ้น ธีรพงษ์ปิดหูด้วยหมอน แต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่ เขาเริ่มสงสัยว่าทำไมเขาถึงได้ยินเสียงนี้ชัดเจนขนาดนี้ รัฐ ฉันหนาวมาก มาอุ่นให้ฉันหน่อย เขาลุกขึ้นมา เดินไปที่หน้าต่าง ครั้งนี้เขาเห็นเงาสีขาวยืนอยู่ใกล้ขึ้น อยู่ตรงกลางระหว่างกระท่อมกับป่า รัฐ ทำไมไม่มาหาฉัน ฉันรอเธอมานาน เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียการควบคุม ใจของเขาเริ่มอยากจะเดินออกไปหาเสียงนั้น ไม่ ไม่ได้ เขาพูดกับตัวเอง ผมต้องทนไว้ แต่เสียงนั้นยิ่งหวานขึ้น ยิ่งล่อลวงขึ้น รัฐ ฉันเป็นคนสวย ฉันจะรักเธอตลอดไป มาหาฉันในป่าสิ ธีรพงษ์รู้สึกว่าขาของเขาเริ่มเดินไปหาประตู แต่เขาก็รีบจับมือจับประตูไว้ เขาต้องต่อสู้กับใจตัวเองที่อยากจะเดินออกไป เมื่อใกล้รุ่งสางเสียงนั้นก็หายไปธีรพงษ์นั่งล้มอยู่ที่ประตูหอบหายใจแรงเหนื่อยจากการต่อสู้กับตัวเอง เช้าวันถัดมาธีรพงษ์ตัดสินใจเดินไปหาลุงสมชายอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ไปขอคำแนะนำเขาไปเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเพราะเขาตัดสินใจแล้วว่าจะหาความจริงให้ได้ น้องครับผมอยากรู้เรื่องนางนิพามากกว่านี้ธีรพงษ์พูดทันทีที่เจอสุพล สุพลหยุดกวาดใบไม้แล้วมองเขาด้วยสายตาเป็นห่วงทำไมพี่ถึงอยากรู้ล่ะคิดจะทำอะไรครับ ผมคิดว่าถ้าผมรู้ความจริง ผมอาจจะแก้ปัญหานี้ได้ธีรพงษ์พูด ผมอยากจะอยู่ที่นี่ต่อไปแต่ถ้าเป็นแบบนี้ทุกคืนผมคงอยู่ไม่ไหว สุพลถอนหายใจเอาล่ะผมจะเล่าให้ฟังแต่พี่ต้องสัญญานะว่าจะไม่ทำอะไรเสี่ยง พี่สัญญาครับ นางนิพาเธอเป็นลูกสาวของหมอปลูกที่เคยอยู่ในหมู่บ้านนี้เธอสวยมากและฉลาดด้วย แต่เธอกลับไปตกหลุมรักผู้ชายที่มาจากเมืองใหญ่ชื่อคุณรัฐ เขามาสำรวจพื้นที่เพื่อทำโครงการอะไรสักอย่างแต่ผมจำไม่ได้แล้ว สุพลพูดต่อตอนแรกคุณรัฐก็ใส่ใจนางนิพาพูดหวานหาเธอและแล้วก็ตกหลุมรักกันและมีอะไรเกินเลยกันแต่พอโครงการเสร็จเขาก็กลับกรุงเทพไปเลยโดยไม่ได้บอกลา แล้วนางนิพาเป็นยังไงบ้าง เธอรอเขาเป็นเดือนเดือนไม่ยอมเชื่อว่าเขาทิ้งเธอไปแต่พอรู้ว่าเขาแต่งงานกับคนอื่นแล้วนางนิพาก็เครียดและเสียใจมากเธอเริ่มพูดจาแปลกๆบอกว่าจะไปตามหาเขาตลอดเวลา แล้วเธอเข้าป่าไปเมื่อไหร่ครับ คืนวันพระจันทร์เต็มดวงเดือนสิบเอ็ด ยี่สิบปีก่อนสุพลพูด คนในหมู่บ้านออกไปตามหาเธอแต่ไม่เจอพอรุ่งเช้าวันถัดมามีคนเจอผ้าขาวที่เธอใส่ติดอยู่กับต้นไผ่ในป่าแต่ไม่เจอตัวเธอ น้องเชื่อว่าเธอตายไหม ผมไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือหลังจากนั้นผู้ชายที่มาอยู่ในพื้นที่นี้คนเดียวจะได้ยินเสียงเธอเรียกโดยเฉพาะคนที่มาจากเมืองใหญ่เหมือนเธอคิดว่าเขาเป็นคุณรัฐ ธีรพงษ์เริ่มเข้าใจหมายความว่านางนิพาเข้าใจผิดว่าผมคือคุณรัฐ อาจจะใช่ก็ได้หรือเธออาจจะเข้าใจผิดไปแล้วว่าผู้ชายที่มาจากเมืองใหญ่ทุกคนคือคุณรัฐสุพลพูด ถึงเวลาเที่ยงแล้วคุณธีรพงษ์มาทานข้าวเที่ยงที่บ้านผมสิแฟนผมทำแกงส้มอร่อยนะ หลังจากทานข้าวเที่ยงแล้วธีรพงษ์ก็กลับบ้านเขาเริ่มมีแผนในใจแล้วเขาจะรอถึงคืนนี้แล้วเขาจะคุยกับนางนิพาเขาจะอธิบายให้เธอฟังว่าเขาไม่ใช่คุณรัฐ คืนที่ห้าเสียงเรียกชื่อดังขึ้นมาอีกเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ธีรพงษ์ไม่ได้ปิดหูหรือหลบหนีเขาเดินไปที่หน้าต่างเปิดออกไปแล้วตอบกลับไป ผมอยู่นี่แล้วแต่ผมไม่ใช่คุณรัฐ เสียงเรียกนั้นหยุดลงไปครู่หนึ่ง แล้วก็ดังขึ้นมาอีก รัฐ รัฐที่รัก ทำไมบอกว่าไม่ใช่ล่ะ ฉันรอเธอมานาน ผมไม่ใช่คุณรัฐ ผมชื่อธีรพงศ์ครับ ผมมาจากกรุงเทพ ไม่ เธอคือรัฐ เธอต้องเป็นรัฐ มาหาฉันในป่านี้สิ ผมจะไปหาคุณก็ได้ แต่คุณต้องฟังผมก่อนนะว่าผมไม่ใช่คุณรัฐ มาสิ ฉันอยู่ในป่า ฉันจะพิสูจน์ให้เธอเห็นว่าเธอคือรัฐ ธีรพงศ์รู้สึกสงสัยว่าเขาจะเดินเข้าป่าไปหรือไม่ แต่เขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาไม่ไป ปัญหานี้จะไม่จบ เขาต้องการคำตอบ ผมจะไปหาคุณ แต่คุณต้องพูดจาดีๆกับผม ดีจัง มาเร็วๆนะ ฉันรอเธออยู่ที่ต้นไผ่ใหญ่ในป่า ธีรพงษ์หยิบไฟฉาย สวมเสื้อแจ็คเก็ต แล้วเดินออกจากกระท่อม เขาเดินไปในทิศทางที่เสียงเรียกมา เขาเห็นเงาสีขาวเคลื่อนไหวอยู่ไกลๆ เหมือนกำลังนำทางเขา ป่าในเวลากลางคืนมืดมาก ธีรพงษ์ใช้ไฟฉายส่องทางเดิน เขาเดินตามเสียงเรียกที่ดังมาแต่ไกล เขาเดินไปได้ประมาณสิบนาที ก็เห็นต้นไผ่ใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ในป่า ฉันอยู่นี่ รัฐที่รัก เสียงดังมาจากข้างต้นไผ่ ธีรพงษ์ส่องไฟฉายไปที่ต้นไผ่ เขาเห็นชิ้นผ้าขาวติดอยู่ที่กิ่งไผ่ เหมือนที่สุพลเล่า แต่เขาไม่เห็นคนอยู่ที่นั่น คุณอยู่ที่ไหน ธีรพงษ์ถาม ฉันอยู่ตรงนี้ ทำไมเธอไม่เห็นฉัน เสียงดังมาจากข้างต้นไผ่ แต่เขาไม่เห็นใคร ผมเห็นแค่ผ้าขาวติดอยู่ที่กิ่งไผ่ นั่นไงฉัน ผ้าขาวนั่นไงฉัน เสียงนั้นเริ่มสั่นเศร้า ธีรพงษ์เริ่มเข้าใจ คุณ คุณตายแล้วใช่ไหม ตาย ฉันตายแล้วเหรอ ไม่ ฉันยังไม่ตาย ฉันแค่รอรัฐกลับมา คุณรัฐเขาไม่กลับมาแล้ว เขาไปแต่งงานกับคนอื่นแล้ว ไม่ ไม่จริง รัฐรักฉัน รัฐบอกว่าจะแต่งงานกับฉัน ผมไม่ใช่คุณรัฐ ธีรพงษ์พูดเบาๆ ผมเป็นแค่คนอื่น เสียงร้องไห้ดังขึ้นมาจากข้างต้นไผ่ ถ้าเธอไม่ใช่รัฐ แล้วรัฐอยู่ที่ไหน ทำไมเขาไม่มาหาฉัน เขาอาจจะลืมคุณไปแล้วก็ได้ ธีรพงษ์พูด แต่คุณต้องปล่อยวางได้แล้ว ปล่อยวาง ฉันปล่อยวางไม่ได้ ฉันรักเขามาก ฉันให้ทุกอย่างกับเขา คุณต้องไปต่อ อย่าติดค้างอยู่ที่นี่ ไปต่อ ไปไหน ฉันไม่มีที่ไหนจะไป ฉันมีแค่ป่าแห่งนี้ แค่ความทรงจำกับรัฐ ธีรพงษ์รู้สึกสงสารนางนิพา แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องช่วยเธอให้ปล่อยวาง ผมจะช่วยคุณ เขาพูด ผมจะไปหาคุณรัฐ แล้วให้เขามาคุยกับคุณเพื่อปิดเรื่องนี้ จริงเหรอ เธอจะพาเขามาหาฉันจริงๆเหรอ ครับ แต่คุณต้องหยุดเรียกผู้ชายคนอื่นว่ารัฐก่อน ถ้าเธอพาเขามาหาฉัน ฉันจะหยุดเรียกคนอื่น ฉันสัญญา ธีรพงษ์เดินกลับจากป่าด้วยความหวัง เขาคิดว่าเขาเริ่มเข้าใจปัญหาแล้ว และเขาก็มีแผนที่จะแก้ปัญหานี้ เช้าวันถัดมาธีรพงษ์ขับรถกลับกรุงเทพเขาต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณรัฐเขาไปที่ห้องสมุดแห่งชาติค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับโครงการต่างๆที่เคยทำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน หลังจากค้นหาอยู่หลายชั่วโมงเขาก็พบข้อมูลที่ต้องการในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเก่าๆมีข่าวเกี่ยวกับโครงการสำรวจพื้นที่เพื่อสร้างเขื่อนขนาดเล็ก หัวหน้าโครงการชื่อนายรัฐพลสุขเจริญอายุ สามสิบห้า ปีจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ ธีรพงษ์จดข้อมูลไว้แล้วก็ลองค้นหาชื่อนายรัฐพลในระบบทะเบียนราษฎร์แต่ไม่พบข้อมูลปัจจุบันเขาลองค้นหาในโซเชียลมีเดียต่างๆแต่ก็ไม่พบเหมือนกัน ในที่สุดเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาสามารถติดต่อมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ได้เขาโทรไปที่ภาควิชาวิศวกรรมโยธาและได้พบกับข้อมูลที่น่าสนใจ นายรัฐพลสุขเจริญเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนครับเจ้าหน้าที่ที่ภาควิชาตอบ เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนขณะเดินทางไปที่ทำงานเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เขาทำโครงการสำรวจเขื่อน ธีรพงษ์ตกใจมากคุณจำวันที่ได้ไหมครับ รอสักครู่นะครับเสียงคลิกคีย์บอร์ดดังขึ้นมาวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ ขอบคุณครับธีรพงษ์วางสายด้วยความสับสนเขาคิดในใจถ้านายรัฐพลเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนแล้วใครคือคนที่นางนิพารักใครคือคนที่มาหลอกเธอที่ธีรพงษ์ตัดสินใจกลับไปหาน้องสุพลอีกครั้งเขาต้องการคำตอบที่ชัดเจนกว่านี้ เมื่อกลับถึงหมู่บ้านธีรพงษ์รีบไปหาสุพลเขาพบว่ากำลังนั่งดูทีวีอยู่ น้องสุพลผมไปหาข้อมูลคุณรัฐมาแล้วแต่ผมพบว่าคุณรัฐตายแล้ว สุพลหันมามองเขาด้วยสายตาประหลาดใจตายตายเมื่อไหร่ ยี่สิบปีก่อนตอนที่เขาทำโครงการที่นี่ธีรพงษ์พูด แต่ถ้าเขาตายแล้วแล้วใครคือคนที่นางนิพารัก สุพลนิ่งเงียบไปนานใบหน้าของเขาดูเครียดคุณธีรพงษ์นั่งลงก่อน ทำไมครับผมจะเล่าอะไรให้ฟังครับ สุพลพูดเบาๆเมื่อยี่สิบปีก่อนที่จริงมีผู้ชายสองคนมาทำโครงการที่นี่คนหนึ่งคือนายรัฐพลหัวหน้าโครงการอีกคนคือนายสุรชัยผู้ช่วยหัวหน้าโครงการ แล้วไงครับ นายรัฐพลเป็นคนจริงจังไม่ค่อยคุยกับใครแต่นายสุรชัยเป็นคนชอบเที่ยวชอบผู้หญิง สุพลพูดต่อเขาเป็นคนที่ไปจีบนางนิพาไม่ใช่นายรัฐพล แล้วทำไมน้องไม่บอกความจริงตั้งแต่แรก เพราะ สุพลลังเลเพราะนายสุรชัยเขาคือพ่อของผม ธีรพงษ์ตกใจมากพ่อของน้อง ใช่พ่อของผมเป็นคนจากเมืองใหญ่เขาแต่งงานแล้วมีลูกเมียแต่เขาก็ยังมาหลอกผู้หญิงที่นี่อีกผมเองก็เป็นลูกเขาที่เกิดจากเมียเก่าเขาเหมือนกันครับ สุพลพูดด้วยเสียงสั่นผมอายมากผมไม่อยากให้ใครรู้ แล้วพ่อของน้องตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เขาเสียชีวิตแล้ว เมื่อสิบปีที่แล้ว สุพลพูด แต่ก่อนตาย เขาเคยบอกผมว่าเขาผิดที่ทิ้งนางนิพา อดีตที่เคยทิ้งคนอื่นมันตามหลอกหลอนเขามาตลอด เขาเสียใจมาก เขาขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำ แล้วตอนนี้ผมต้องทำยังไงดี ผมไม่รู้ ผมไม่กล้าไปคุยกับนางนิพา เพราะผมกลัวว่าเธอจะโกรธผม ธีรพงษ์คิดอยู่ครู่หนึ่ง ผมจะกลับไปคุยกับเธออีกครั้ง ผมจะบอกความจริงให้เธอฟัง ระวังตัวด้วยนะ สุพลพูดเป็นห่วง ผีที่มีความโกรธแค้นมันอันตราย คืนนั้นธีรพงษ์เตรียมตัวเดินเข้าป่าอีกครั้ง เขาเอาดอกไม้ป่า ธูป เทียน และขนมไทยติดตัวไปด้วย เมื่อถึงต้นไผ่ เขาจุดธูปเทียน วางดอกไม้และขนมไทยลงบนพื้น แล้วเรียกนางนิพา นางนิพา ผมมาแล้ว ผมมาบอกความจริงให้ฟัง รัฐ รัฐมาแล้วเหรอ เสียงดังขึ้นมาจากข้างต้นไผ่ ผมไม่ใช่รัฐ และรัฐก็ไม่ใช่คนที่มาหลอกคุณ ธีรพงษ์พูด คนที่มาหลอกคุณชื่อ นายสุรชัย เสียงเงียบไปครู่หนึ่ง สุรชัย ใช่ เขาชื่อสุรชัย แล้วทำไมฉันถึงจำผิด เพราะคุณเครียดมาก และคุณก็ตายมานานแล้ว ความทรงจำของคุณจึงเปลี่ยนไป ฉันตายแล้วจริงๆเหรอ เสียงเศร้าดังขึ้นมา ครับ คุณเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ที่ต้นไผ่ต้นนี้ ธีรพงษ์พูดเบาๆ แต่คุณยังติดค้างอยู่เพราะคุณยังโกรธและเสียใจ สุรชัย เขาอยู่ที่ไหน ทำไมไม่มาหาฉัน เขาตายแล้ว เมื่อสิบปีที่แล้ว ธีรพงษ์พูด แต่ก่อนตาย เขาเสียใจมากที่ทิ้งคุณ เขาเสียใจ เขาเสียใจที่ทิ้งฉัน เสียงร้องไห้ดังขึ้นมา แล้วทำไมไม่กลับมาหาฉัน เขาคงกลัวว่าจะทำให้คุณเสียใจมากกว่านี้ ธีรพงษ์พูด เขามีเมียมีลูกแล้ว เขาไม่สามารถมาหาคุณได้ ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเขามีเมียแล้ว แต่ฉันก็ยังรักเขา เสียงเศร้าดังขึ้นมา คุณต้องปล่อยวางแล้ว ธีรพงษ์พูด เขาตายแล้ว คุณก็ตายแล้ว ถึงเวลาที่จะไปต่อแล้ว ไปต่อ ไปไหน ฉันไม่รู้ว่าจะไปไหน ไปที่ที่คุณควรจะไป ธีรพงษ์พูด ที่ที่จิตวิญญาณของคุณจะได้สงบ ฉันกลัว ฉันกลัวที่จะไป ฉันกลัวว่าจะไม่ได้เจอสุรชัยอีก ถ้าคุณไปแล้ว บางทีคุณอาจจะได้เจอเขาก็ได้ ธีรพงษ์พูด แต่ถ้าคุณติดค้างอยู่ที่นี่ คุณจะไม่มีวันได้เจอเขา เสียงเงียบไปนาน แล้วก็ดังขึ้นมาเบาๆ ฉันเหนื่อยแล้ว เหนื่อยที่จะรอ เหนื่อยที่จะโกรธ งั้นพักเถอะ ธีรพงษ์พูด ไปพักที่ที่คุณควรจะไป ขอบคุณ ขอบคุณที่มาบอกความจริงให้ฉันฟัง เสียงเริ่มเบาลง ขอบคุณที่ไม่ทิ้งฉันไว้คนเดียว ผมจะไม่ลืมคุณ ธีรพงษ์พูด ผมจะเอาดอกไม้มาให้คุณทุกเดือน ดีจัง ฉันชอบดอกไม้ เสียงเบาลงเรื่อยๆ ฉันคงต้องไปแล้ว ลาก่อน ลมเซาๆ พัดผ่านต้นไผ่ ชิ้นผ้าขาวที่ติดอยู่ที่กิ่งไผ่ก็ปลิวลงมา ธีรพงษ์หยิบขึ้นมา ผ้าเก่าๆที่ผุพังแล้ว แต่ยังมีกลิ่นหอมเบาๆของดอกมะลิ เขาเก็บผ้าไว้แล้วเดินออกจากป่า เมื่อกลับถึงกระท่อม เขารู้สึกเบาใจมาก บรรยากาศรอบๆดูสงบและเงียบ คืนนั้นเขานอนหลับสบาย ไม่มีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาอีก เช้าวันถัดมา เขาไปหาสุพลเพื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น น้องสุพล นางนิพาไปแล้ว เธอได้รู้ความจริงแล้ว สุพลถอนหายใจ ขอบคุณนะครับ พี่ธีรพงศ์ที่ช่วยแก้ปัญหานี้ ไม่เป็นไรครับ แต่ผมอยากจะถามว่าน้องสุพลจะไปไหว้นางนิพากับผมไหม ได้ ผมก็อยากจะไปขอขมาเธอด้วย หลังจากนั้นธีรพงศ์ก็เริ่มชีวิตใหม่ในหมู่บ้าน เขาสร้างบ้านเล็กๆบนที่ดินของเขา เริ่มปลูกผักปลูกข้าว และมีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่าย ทุกเดือนเขาจะเอาดอกไม้ไปให้นางนิพาที่ต้นไผ่ในป่า เพื่อเป็นการระลึกถึงเธอ และขอบคุณที่เธอยอมปล่อยวาง และบางคืนที่ลมเซาๆพัดผ่าน เขาก็ยังได้กลิ่นหอมเบาๆของดอกมะลิลอยมากับสายลม เหมือนเป็นการบอกว่านางนิพาดูเขาอยู่ จากที่ที่เธอควรจะอยู่ บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความจริง กลับเป็นเพียงความเข้าใจผิดจากความเจ็บปวดและความโกรธแค้นที่เก็บไว้นานเกินไป การเปิดใจรับฟังความจริงและยอมปล่อยวาง จะทำให้เราพบกับความสงบที่แท้จริง แม้ว่าความจริงนั้นจะเจ็บปวดก็ตาม เพราะการติดค้างอยู่กับอดีตจะทำให้เราไม่สามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้ ความเมตตาและการให้อภัยเป็นกุญแจสำคัญที่จะปลดปล่อยทั้งเราเองและคนรอบข้างจากความทุกข์ที่ไม่จำเป็น